เป็นคนสไตล์นี้เรียนคณะไหนดี คณะศิลปศาสตร์
คณะศิลปศาสตร์ น้องๆที่ชอบเป็นตัวของตัวเองไม่ชอบอยู่นิ่ง อยากรู้อยากเห็นไปเสียทุกเรื่อง พูดง่ายๆ คือชอบหาทำอะไรไปเรื่อย ขณะเดียวกันก็มีอีกมุมหนึ่งที่พยายามแสวงหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ และไม่ชอบกันอยู่ในกรอบ เหล่านี้คือ DNA ของชาวคณะศิลปศาสตร์อย่างแน่นอน โดยคณะนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคณะยอดฮิต ทั้งเด็กสายวิทย์และสายศิลป์ ซึ่งมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีก็จัดเต็มถึง 4 สาขาวิชาได้แก่ สาขาการท่องเที่ยว สาขาการโรงแรม สาขาภาษาอังกฤษ และสาขาภาษาไทย
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคณะศิลปศาสตร์ ใช่สไตล์ของน้องๆไหมครับ ถ้าใช่ อาจารย์ฮากิมดลภาวิจิตร 0646656314 ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำได้ตลอดเวลา แอะได้ข่าวนะครับว่าคณะศิลปศาสตร์เนี่ยน้องๆทุกคนหน้าตาดีสวยหล่อกันทุกคนเลย แถมคณาจารย์ก็น่ารักด้วย อยากมาเป็นครอบครัวของ PTU รีบสมัครกันเลยนะฮะ